สวัสดีค่ะ ได้เวลาสมควรแก่การปรุงอาหารแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเจ๊จิ๋มเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วค่ะ เจ๊จิ๋มอยากรับประทานยำแหนมค่ะ ไม่ได้ทานนานละ เจ๊จิ๋มเลยเตรียมซื้อแหนมดอนเมืองมาค่ะ หนึ่งแท่ง หนึ่งแท่งใหญ่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรยีใช่ไหมคะเนี่ย ได้ประมาณนี้ แล้วก็ขิงฝอยค่ะ พริกขี้หนูซอย มะนาวค่ะ มะนาวเจ๊จิ๋มใช้สี่ซี่ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ คือน้ำลายค่ะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็เจ๊จิ๋มจะโรยโรยหน้าด้วยกระเทียมโทนดองนะคะ มายำกันเลยดีกว่าค่ะ อยากทานมากเลยค่ะตอนนี้ เจ๊จิ๋มใส่ใส่แหนมไปก่อนนะคะ อันนี้เมนูง่ายง่ายแสนง่ายแล้วค่ะ ปรุงประมาณคิดว่าไม่เกินห้านาทีนะคะ ได้รับประทาน ใส่เครื่องไปให้หมดเลยนะคะ แหนมขิง พริก หอม ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ ทำไปคือน้ำลายไป จะบอกว่าหิวก็ไม่ใช่นะคะ เพิ่งทานข้าว อันนี้เป็นอาหารทานว่างนะคะ ยามบ่าย อาหารว่างยามบ่าย อาหารทานเล่น โอเค เจ๊จิ๋มใส่น้ำตาลทรายนะคะ ขอขยับนิดนึงค่ะ บีบมะนาวนะคะ สี่ซี่ ง่ายมากเลยค่ะ เมนูนี้ เตรียมเครื่องยำอย่างเดียว เตรียมเครื่องยำอย่างเดียว ทำให้อร่อยอย่างเดียวค่ะ เท่านั้นแหละค่ะ โอเค น้ำปลาเจ๊จิ๋มใส่สองช้อนนะคะ แหนมเปรี้ยวอยู่แล้ว คนเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน น่าเกลียดไหมเนี่ย กลืนน้ำลายตลอด นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย เครื่องมีนิดเดียวค่ะ ไม่เยอะ มีขิงฝอย แล้วก็หอมใหญ่ หอมใหญ่ซอย พริกขี้หนู มะนาว เรียบร้อยแล้วค่ะ อยากจะชิมอ่ะ ขอชิมนิดนึงนะคะ อืม แซ่บค่ะ แซ่บจริงๆ เทใส่จานก่อนนะ สรุปจะเป็นอาหารว่างหรือเป็นอะไรกันแน่ แซ่บจริงไรจริงค่ะ ไม่ได้โม้อีกแล้ว ง่า นิดเดียว ทำง่ายทานง่าย เรียบร้อย รสชาติแซ่บมากๆ โอเค เจ๊จิ๋มโรยหน้าด้วยกระเทียมโทนดองนะคะ แซ่บจริงไรจริง เรียบร้อยแล้วค่ะ ยำแหนม ยำแหนมสด เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะคะ เป็นไงคะหน้าตายำแหนมสดโรยด้วยกระเทียมโทนดอง แซ่บจริงๆค่ะ เมื่อกี้ชิมแล้วรสชาติจัดจ้านมาก ค่ะ และแล้ววันนี้ก็สำเร็จไปอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นเมนูที่เจ๊จิ๋มอยากรับประทานค่ะ ยำแหนมสดค่ะ อันนี้อากาศร้อนค่ะ มีเครื่องดื่มเย็นๆสักแก้วก็น่าจะดีอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊จิ๋มทานเผื่อนะคะ สวัสดีค่ะ